นั่งตีพักหนึ่ง เกือบโลอยู่แล้วผมว่า ใส่ กินเหยื่อสดครับ เรียบร้อยมื้อนี้มาออกไม้ครับวันพระใหญ่นะครับ มาขามั้งมาฆบูชาวันนี้จะมาใส่ไอเทมแรกครับเขียดไปซื้อตลาดหมู่บ้านครับ โลละ140
เอาอย่าที่ว่าเอาเนี่ย
อย่างนี้ เอามายัง สร้างว่าแถวเหยื่อให้ หนึ่งในพันได้นี่ เหยื่ออย่าง นี่ป่ะเก็บไปรถ
เอาลูกเอฟซี
ทำไมยัง ตายบ่ได้ใส่ เรียบร้อยโดนน้อง โดนแล้วน้อง ยัดเต็มตัวมันแล้วบ่ไก่ส่วนไหนมันน่ะได้ <laughs> ไม่ดีเลย เกือบโล
เอาแล้วบัด
เอาเลยบ่
แม่น
ของจริงวะ โลแท้ตัวนี้ โลแน่ๆ น่า ได้เร็วเพิ่นจึงกัดได้ นี่เดี๋ยวครับแมน สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้ครับวันพระใหญ่นะครับ มาขามั้งมาฆบูชา หาที่แม่ครับ ถ้าบ่แม่นก็ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้จะมาใส่ไอเทมแรกครับเขียดไปซื้อตลาดหมู่บ้านครับ โลละ140ซื้อมา30 บาทได้10 กว่าโตครับ10 โตนี่แหละ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์คนนี้ครับ ว่าไม้มันบ่หลายบ่ไม้มันหลายแห้งครับทางนี้แต่ว่ามันบ่กินผมก็เลยบ่ลงให้เบิ่งแล้วมื้อนี้จะเอาลงทุกไม้ไม้ละ10 20 วิครับแค่ลงให้เบิ่งเลยครับ จะไปทางไอ้นนยานางน้องต้องหองมันนั่นไปแห้วครับบ่กัดเลยปลาบ่กัดจักโต ผมยอมใจ เอาไอเทมก่อนเอาไม้เบ็ดก่อนครับ ถ้าไอ้เขียดเบิดก็สิใส่เหยื่อปลอมครับ แต่บ่ค่อยหวังทางนี้กินยาก ถ้าเขียดจะได้สิกินบ่กิน ให้ลองไม้แรกครับ ไม้นี้ผมเอาเนื้อหมูมาตกก็ได้อยู่ เนี่ยลองดูครับ หาเขียดก่อน ตัวใดตายแล้วขอแน่ ขายตั้งแต่หมู่บ้านครับนี่ ก็ขายจะได้บุญเอาตัวตายให้ ยอมใจ เกี่ยวตาครับ เอาเบิ้งเขียดเน่า <laughs> สิกินบ่โอ้จนไข่ครับ แต่สิกินมันก็กินคือเก่าแล้ววะ ประมาณนี้ครับ ลองดูไม้นี่เขียดเน่า ก่อน ใส่กับปิดเบรกครับเช็คเบรก เบรกบ่ค่อยนึกปานใดโอ้ยน้ำ อันนี้บัวเริ่มตายแล้วครับ ลองดูครับกบยางบ่ค่อยกินนะ ลอง เหยื่อสดดูดี อุ้ยปลาแล่นหนี <laughs> ชิบหาย เดินหาเหลี่ยมหาลายดีๆครับ ตรงนี้ที่มันจะมีช่องให้เราตีนะ การดูไม้ ไม้ที่เราสามารถลอยได้ดีนะครับ ตีเข้าไป เศร้าสุดฟังเลยครับนี่ โมกัดเลย เขียดจนเปื่อยถิ่มหมดเลยครับนี่ <laughs> ก็ยังมันกัดยากยังว่าแถวนี้ เหยื่อสดยังบ่กินนะครับ คิดเอาสำนั้นแหละ กินยากโพดแต่ละไม้ แต่ว่าบ่ค่อยได้ปลาครับ มานี่งามแฮงครับ แต่ว่าตีบ่กัดครับ ตีจะปลอม เห็นขึ้นเป็นโลก็มี แต่มันบ่กัดครับ ลองเอาเขียดเคาะๆมึงครับ งามแห้งไหมนี่ ปลากระบอกกิน
ใส่เหยื่อหยังครับแกะเหยื่อสด
แม่น เหยื่อสดยังบ่กัดคิดเอาสำนั้นนะ
เอาอย่าได้ว่าเอาเหยื่อให้
เหยื่อยังอีก
ฮะ
เอามาหยัง สร้างว่าแถวเหยื่อให้ หนึ่งในพันได้นี่
ยังครับ
เหยื่อหยัง เฮ็ดไปเฮ็ดไปโลด
เอาโลด
ทำมาหยัง
FC
ตายบ่ได้ใช้ ไอ้มาตีเหยื่อสด <laughs> ปานนั้นยังบ่กัดอยู่มากับไผ
มาผู้เดียวครับบ่ได้แบบมา
บ่มาสีด บ้านอยู่แถวใด
อยู่นี่ก็ไปไก่น้องสอง
โอ้เลี้ยวเลี้ยวลงไปนี่บ่
เลยทอหลอด ครับทอหลอด
โอ้ มาไกลอยู่ตัวนี่ มันกินยากปลาทางนี้ อาแล้วเอาเขียดมาใส่มัน ปลานั้นยังบ่ทันกัดจักโตอยู่
อืม มองนี้
มีปลาอยู่เด้
มองนี้เคยได้อยู่ครับ
บ่เคยได้
ฮะ
บ่เคยถือกัดซ้ำ
กำลังได้เคยมา
แม่นตีอยู่2-3เทื่อบ่ได้ไป ไปง่ายไม้ก่อน
ที่ไหนนะครับ
น้องควายนอนนี่สิ
โอ้น้อง น้องตัวผม โลหาอยู่ สะพานนะครับ
เออน้องต้องห่วงกันนะ มันนั้นกัดกันอยู่แล้วแต่บ่กัดไป มันจะกินบ่เหยื่อสดไหม
ใช่ได้บ่ได้เบ็ดมานำ
บ่กลับไปเอา ใกล้ๆนี่ล่ะขึ้นไปเทิงๆนี่น้องบัวใหญ่ๆสิเอาไปใส่น้องบัวนะเขียดอยู่
ที่ไปซีดใส่แล้วครับ
แต่มันกินยากๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวแบบเบ็ดก่อนนะครับ
โอเคครับ ไอ้ตีถาอยู่นี่แหละ ไอ้ตีโดนอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปขายโตเกียวอยู่สิมึง
ขาย โอ้
ไม้แตก
บ่ย่านย่านแต่บ่กัด บ่มักเขียดเน่าบ่ พุ่นเฟื่อนน้ำอยู่พุ่นครับหมองเก่าอีกแล้ว ที่เรียกว่าจะจอดหั่นนะครับก็เลยมาตีฝั่งนี้ก่อน นั่งก่อนครับนั่งตีนั่งตี ชิวๆไป น้ำบ่ลึกครับบ่ต้องไปโดน เดี๋ยวของยาก ลองหลากเร็วหลากช้าสลับกันไปครับไป บางทีอาจลากเร็วอาจจะบ่กัดก็ได้ครับ <laughs> หมอหน่อยมาแล้วเว้ย นั่งซิวๆครับนั่งซิวๆว่าสันบ่ครับติดยังบ่นี่
กัดแต่บ่ครับ
ยัง บ่กัดง่ายขนาดนั้น
เรากินขั้นเดียว
เว้ย อ่ะ กินยากมานี่เศร้าห่วงนะบ่ก็บ่เห็นไผว่าวะ ปกติเขาสิด่าเด้ น้องนี่
แต่ของน้องคุณเนี่ยของน้อง
จักเด้น้องหลวงบ่แม่นบ่
น้องหลวงเหรอน้องกลาง
เออก็น้องหลวงนั่นแหละเขาก็ห่วงหยังวะอ้ายก็ยังงงอยู่ แปลกบ่ล่ะ
กูจักสิเบี้ยกูจักขวยลง
<laughs> มานแต่เด้อตะกี้
แต่เหมือนก็ได้ไม่ได้ละอยู่นี่
ไอ้ ครับผ่านประจำตะกี้พากันตีได้เอาได้เอาเข้าจนห่วงเว้ยเราส่ำนั้นน่ะ
มันที่ได้ ตอนบ่ได้ปลากับบ่ได้ปลามาไหน
บ่
ได้
<laughs> ที่จะได้คนมันหวงเนาะ
อันนี้โต๊ะเพื่อนหาโต๊ะ
โอ้
มันอันเสื้อมันออก พอลงไปถูหมองเดือเสื้อมันเปียก
เรียบร้อยโดนน้อง โดนเด้อน้อง
มันล่ะ
จัดเต็มตัวมันแล้วบ่ไก่ส้นไหนมันได้ <laughs> จัดเต็มกับไก่ส้นกับแข่งกัน มาแล้วครับ <laughs> ง่าย14 กรัมนึง เรียบร้อยครับตีโดนอยู่นะเนาะ
ซื้อมาตัวได้บาทครับ
เหลียวแต่ล้าน60 50 30เหลียวแต่เขาสิขาย
ซื้อมาจากบาทครับ
นี่ไงบ่
แม่
35มั้ง
อยู่บนแก้มจ้าจ้าที่หา
ถืออยู่ปกติ60 50เหลียวแต่ล้าน โอ้ยมีคำเลยครับเต็มเต็ม
อยู่บนแก้มเติมตัวหน่อยเติมตัวใหญ่และราคาเดียวกันหมด ที่ตัวมุนได้เอาแห่เบจุดเอา
ไอ้เมา ไอ้เมาคนใหญ่ไม้อะไรมา
ไม้อะไรล่ะ
ได้ข้างหน้านี่เด้ มันบ่กินนะแม่ มันผูกกัดจะสิดอก
มานี่เดี๋ยวแต่อันอารมณ์ปลาจัก
แม่นสงสัยล่ะ มือกัดก็กัดมือบ่กัดก็บ่กัด ปะ
ใหญ่ไหม
เมื่อยไหมเมื่อยล่ะนั่งดียังเมื่อยเว้ย
บ่มีคิวพี่
ปลาขอก
เออพี่คิวไม่หอดกระโดด
บ่มี มีแต่ปลาขอกอยู่นี่ มันไปละ ใหม่ๆเลย
ปลาบ่
เนี่ยปลาขอกหมดแล้วปลาขอก
อยู่ไหนครับ
นี่อยู่ข้างหน้านี่ผักนี่
หัวบ่
ไปแล้ว
ต้อง เส้นตายตู่
มันไปแล้วมันตื่น ไม่มีตัวใหญ่เด้
อยู่นี่บ่
เนี่ย แต่ว่ากินยาก ไอ้ปล่อยไปแล้วตัวใหญ่
ใหญ่บ่ครับ
ใหญ่อยู่โลกว่าอยู่ดอกปลาขอก เลยสิเอากบเอาเขียดมาตีมึง มันกินยากไม้นี่ เหลือแต่หมาเลยก็ ปลาขอกฝูงใหม่เด้
อยู่นี่บ่ครับ
เนี่ย มีหลายขอกอยู่เห็นมาตอนนั้น
โอ้นี่อยู่นี่ก็มี
นะตัวข้างหน้า
ดูก็ยังหน่อยอยู่
เนี่ยใหม่ๆเลย
หัวได้แม่ไหมมัน
มันจะตี ที่พวกกาแตกปรับ
ฮะ
ที่เด็กกาแตกมันสิเป็นแต่ตี เนาะ ขาดเบิด ขาดเบิด เออ
อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้แหละ เอาลองเอา งัดขึ้นลองงัดขึ้น ของรุ่น <laughs> เย็ดวะ
โอ้
เอาของหมอจนได้เลย ปลาคอครับ
จับหยิบ
เกือบโล
เอาแล้วบ้านี้
เอาเลยบ่
แม่น
<laughs> ของจริงวะ
ว้าย
ของจริงวะ
โอเค
มันบ่กัดเหยื่อสดมันเอากบยาง นาย
นี่
เมื่อปะ
แม่น
ไปมันน่ะละ นี่แกงเดียว
เด้เป็น
ถนนสิบเบ็ด <laughs> ไปน้องคนนั้นก็เมื่อแล้วครับ ได้ปลาของตัวเดียวไปเลย คือว่าล่ะผมบ่ได้ตกได้ถ้าผมตกได้ผมก็ไปอยู่เดียว สิทธิ์ของไปของมันครับตัวนี้ <laughs> ว่ากันบ่ได้ สิทธิ์ของใครของมัน เราจะบังคับเขาไม่ได้ เอาเบิ้งไม้นี่สิกินบ่เหยื่อสด ไม้นั่นบ่กัดเลยครับ นอกนั้นได้แต่ปลาขอกันละ ไม้นี่ก็มีปลาใหญ่นี่ตัวใหญ่ เอาเฮ้ยเหี้ยกัด ข้าหันไปหาตัว หลุด ไอ้เหี้ยเอ้ย บ้านไปกับบ่กัดเนาะ โอ้ ความเบ็ดบ่ได้ใส่กายังกัดบ่ถึกอยู่ใหญ่อยู่ได้เมื่อกี้นี่ โลแท้ตัวนี้ โลแน่ๆ นาน โลกูนี่ โลแท้ตัวนี้ เดี๋ยว โลบ่น้อง โลบ่น้อง
โอ้ได้
ไอ้บอกเดี๋ยวว่าโลบ่น้อง บ่ถึงดอก <laughs> บ่ถึงดอกไงวะเกือบแต่มันหนักขึ้นโลอยู่ ดันหนามาแต่ปุ่น เซ็ตครับ ของจริงหมดอะ
ขอกินเลย
เรียบร้อยรุดเลย เป็นได ไอ้บอกแล้วสิโดน ตามมาแบบจังเลยตัวนี้ นั่งตีพักหนึ่ง เกือบโลอยู่แล้วผมว่า ใส่ กินเหยื่อสดครับ เรียบร้อย ใส่ยิงฟูกันได้เดือน ปะโถ ฟูคักฟูนี่ไงเดี๋ยว
ติดใหม่ไอ้
ซ้ายแห่งหน่อย
เออใช่หน่อย เมื่อกี้ฟ้าลายกระดูกเขาตีโผล่หอยตัดผิด
อยากแก่จะข้าว โดนเติบอยู่หรอวะ ดูจากอาการ ติดปุ่มในดึงปุ่มนั้น ตัวนี้กัดกันอยู่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไล่ตัดปลาหน่อย
แต่บ่ใครกัดเหยื่อ สายต่อตัวนี้เป็นบ่
อืม
โอ้มันดื่นแต่
แบบถือว่าปีหนึ่งอะ
ตื่นจัด อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับต่อสายเอา ไปโซโล่อีกก่อนไปนั่งใส่มันจะบาด <laughs> มันต้องย่ำแล้วเนาะ เตรียมได้เราสิไปตะกินอีก ย่ำ <laughs> ย่ำอย่างเดียวสังวานี่ บ่ไอ้ได้ยินเสียงมันคือการตับโดดจะกัดอยู่ไสแล้ว ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เอามันก็เก้านี่ละมันจะสีขาว โอ้แต่ว่าหอนจัด อย่างวะ ขืนฟ้าหรือขืนเหยื่อ <coughs> น่าจะขืนเหยื่อ อุ้ยปลายดิ หาไม่ว่าจะขืนเหยื่อ ก็สีว้าวขืนเหยื่อบนหนาเป็นอย่างนี้นะ พอสังเกตดูเมื่อกี้ มันก็กัดก่อน คล้ายหนาเลย หนาได้เร็วเพื่อจึงกัดได้ หนาได้เร็วเพื่อจึงกัดได้ เดี๋ยวครับแมน โดนหมดแล้วน้อง ยำไปยำมาไอ้บอกแล้ว เรียบร้อยครับแต้ม3มันต้องโดนอยู่แล้วแหละ โอ้ยโหดสัตว์ ใส่ 3-4 ขีดครับ ตับเลย เอ้ยกาดบนหายชิบหายแล้วความซวยมาเยือนนะ กาดบนหายครับ ตีมีแต่สีของทีเดียว เดี๋ยวหาพลิกแพงเอานะครับ กาดกับบ่มี ก็โอเคครับนานาพ่อนะครับ เม็ดมันนี่ครับกาดมันขาดนะครับมันก็เลยตีไปต่อไปนะ กาดบนมันแตกครับตีไหนก็ติดครับ แต่ว่าได้3 แต้มก็ถือว่าสุดจัดเลยครับกับไม้ที่มันกินอย่างยากนะครับต้นยานาง แต่ว่าเขียดก็เหลืออยู่ครับ พลิกอย่างเดียว มันไม่มีเบ็ดตีก็เลยได้เมื่อ พยายามต่ออีกก็ได้อยู่เลยครับไม้ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ